ตายซะ พวกข้าไม่เคยพ่ายแพ้เพื่อลาเคีย
ใช่เลยเจ้าค่ะ
ฮ่า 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 สังเวยดาบของข้าด้วยเลือดนี้จะลงแกพวกแก
ใช่เลยเจ้าค่ะ
พวกอ่อนแอ ชาร์จ สังเวยดาบของข้าด้วยเลือดจนตัวสั่น ว้า
ยอดเลยนะเจ้าค่ะ
ว
นายท่านยอดเยี่ยมมากที่สุดเลยเจ้าค่ะ
ฮ่า กลัวจนตัวสั่น
นายท่านยอดเลยเจ้าค่ะที่สุดเลยเจ้าค่ะ
ชาร์จ
นายท่านยอดเยี่ยมมากที่สุดเลยเจ้าค่ะ
ฮ่า แกล้มข้าไม่ได้หรอก พลังแห่งความโกรธแค้นเข้าไป ไม่มีใครรอดไปได้ อ้า
ใช่เลยเจ้าค่ะ สุดยอดเลยนะเจ้าค่ะ
กลัวจนตัวสั่น ไม่มีใครรอดไปได้
ใช่เลยเจ้าค่ะ
เฮ้ สวัสดี เฮ้ สวัสดี